สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้คือมีอ่อมหมู แกงอ่อมหมูใส่ผักกาด ผักกาดซ้อมนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นยำปลากระป๋องนะคะ มื้อนี้บ่เอาบ่เว้าหยังหลายใหญ่ห้างดอก ข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะ ข้าวเหนียว ปลากระป๋อง ยำ ยำก็จะมี โอ้ แซ่บ ทำเสร็จออกมาใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย มากินด้วยกันนะคะ นี่แหละเนี่ยแนวมักนะ กินคนเดียวคือเก่า กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่านั่นน่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากัน ยำปลากระป๋อง ตะไคร้ ตะไคร้ หัวหอม ผักหอมเปรย์นะ ใส่นำ แซ่บๆ แซ่บคัก บีบมะนาว อันนี้ก็นัวคัก โอ้ กินข้าวสายหิว สายแล้ว สายแล้ว คำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง พอความหิว หิวมากินกับหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ เลย อยู่ง่ายกินง่าย คนบ้านๆ เบิ่งพริกเต็ม พริกแดงๆ ใส่พริกสด ข้าวเหนียว กินง่าย แต่น้ำตาลเยอะ กินกับหยังก็แซ่บ แต่น้ำตาลเยอะ เพราะว่ามีรสหวานเด้ อยู่ตั๊วบาด ปั้นสุดท้าย โอ้ย เกือบเบิด เยอะมากเลย กินเยอะมาก อร่อยด้วย กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อิ่มแล้วลงได้พี่น้อง แซ่บหลาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับสาวอรบ้านนาเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง อาหารบ้านๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ